กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆ นะครับกลับจากจังหวัดอุดรธานีไปธุระนะครับทางอำเภอศรีธาตุกลับมา มาพบมาเจอกันกับคุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้ก็เวลา 13:56 นาที นะครับใกล้จะบ่าย2โมงแล้วหรือว่า 14 นาฬิกานะครับตอนนี้ อากาศร้อนนะครับช่วงบ่ายของวันที่ 11 นะครับวันอังคาร ถือว่าอากาศร้อนแห้งนะครับ ตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่นะครับอากาศร้อนเขาก็จะไปร้อนตามอากาศนะครับเฮ็ดใจเย็นๆสบายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่สำคัญแอดวิไลก็เป็นห่วงนะครับคุณพ่อคุณแม่ พยายามดูแลลูกหลานเฮาให้ดีนะครับตอนนี้ก็ บางท้องถิ่นนะครับเพิ่นก็สอบนะครับตอนนี้ทางน้องผู้ผากับน้องออสการ์นะครับก็สอบ มื้ออื่นนะครับวันพุธก็คือจะเป็นวันสุดท้ายของการสอบนะครับ ประจำปีการศึกษานะครับเทอมที่2นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการนะครับปิดเทอมนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เอาจังใดก็ดูแลลูกหลานให้ดี ช่วงปิดเทอมนะครับ ที่สำคัญนะครับเรื่อง ลูกหลานเขาเป็น เล่นน้ำตามห้วยตามคลองนะครับก็ พยายามดูแลรักษาลูกหลานให้ดีนะครับ เพราะว่ามีการ จมน้ำนะครับเสียชีวิตช่วงปิดเทอมแต่ละปีนี่ถือว่า สถิติก็ยังสูงนะครับจังใดก็ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับช่วงนี้ นะครับช่วงถือว่าเขาหน้าฮ้อนนะครับ ลูกหลานเฮามักสิไปเล่นน้ำตามคลองตามห้วย นะครับตามอ่างเก็บน้ำนะครับดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ กลับมาในคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลครับมีตัวเลขแนวทางครับของน้องฟ้างามมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ มาเบิ่งกัน นะครับตัวเลขแนวทางของน้องฟ้างาม งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมครับ 2568 นะครับ FC ก็รอคอยกันหลายนะครับ FC ก็รอคอยกันหลาย นะครับ มีคอมเมนต์ถามมาอยู่รอน้องฟ้างามนะครับกลับมาข้าวนี้ นะครับให้กำลังแรงใจน้องฟ้างามนำนะครับคุณพ่อคุณแม่ พอดีช่วงเปิดคลิปนะครับมี แขกมาหานะครับก็เลยได้ ยุติคลิปไว้พักหนึ่งนะครับ ยุติคลิปไว้พักหนึ่ง เอาตัวเลขแนวทางนะครับของน้องฟ้างามนะครับงวดนี้ 16 นะครับมีนาคม 2568 นะครับ มีทั้งเบิดทั้งมวลแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับ9ชุด แต่ว่าน้องเน้นย้ำให้แค่3ชุดนะครับตัวเน้นย้ำเฮามาลอกกันนะครับว่า วันนี้ตัวเลขแนวทางของน้องฟ้างามจะเป็นตัวใดนะครับ เริ่มจากคลิปแรกกันเลยครับขออภัยครับเริ่มจากเลขวิ่งกัน นะครับเริ่มจากเลขวิ่ง วันนี้นะครับ16มีนาคมน้องฟ้างามนะครับวิ่งมาที่ วิ่ง3 กับ5นะครับ3กับ5เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ครับวิ่ง3กับ5นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปคือจับคู่นะครับ ครับคู่แรก0 3ต่อไปครับ0 5ต่อไปครับ5 3ต่อไปครับ5 7เขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปครับ7 3ต่อไปครับ8 3ต่อไปครับ5 9มี9ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปครับ4 3น้องฟ้างามจับมาให้เป็นชุดเต็มนะครับ ต่อไปครับคู่สุดท้ายคือ0 7เรียบร้อยนะครับใส่เวลาบดล นะครับเขียนใส่เวลาบดล ครับน้องฟ้างาม แนวทางของน้องฟ้างามเป็นสูตรมัดรวมบล บนล่างนะครับเบิ่งให้ดี เดี๋ยวทางแอดวิไลจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจน ของตัวเลขแนวทางนะครับเพื่อความชัดเจน ของตัวเลขแนวทางครับ เริ่มจากครับวิ่ง3กับ5นะครับแนวทางจับคู่ครับมี03 05 53 57 73 83 59 43 07ครับนี่คือ แนวทางตัวเลขของน้องฟ้างามครับ16มีนาคม 68 นะครับ ตัววงกลมครับ คือแอดวิไลเกินไว้ข้างต้นนะครับน้องฟ้างามครับวงกลมมาให้แค่3คู่แค่นั้นนะครับ3คู่นะครับ เริ่มจากคู่แรกครับ53ครับ73ครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับคือ57ท่านใดว่าน้องฟ้างามจับคู่มาให้หลายนะครับเอาเฉพาะตัวเน้น เอาเฉพาะตัวเน้นย้ำเลยนะครับคือ53 73กับ57นะครับ3คู่ แนวทางเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่แนวทางเป็นบนล่างนะครับ อันนี้คือตัวเลขของน้องฟ้างามนะครับช่วงบ่ายๆแอดวิไลนะครับนำมาเสนอมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน ครับมักชอบแคปหน้าจอกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องฟ้างาม งวดประจำวันที่16นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ติดตาม รับชมนะครับทางช่องวิไลให้โชคนะครับ อากาศร้อนแห้งนะครับช่วงนี้ช่วงบ่ายๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ตัวเลขแนวทางกับโค้งแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ถือว่าแดดจ้ากันเลยนะครับ จังได้กะ เบิ่งแง่งดูแลกันให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ด้านสุขภาพร่างกาย เพราะว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับลูกๆหลานๆ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยและกะสิ่งสำคัญนะครับเรื่องหน้าแล้ง อารมณ์กระโชกแรงให้ระมัดระวังกันคือเรื่องฟืนเรื่องไฟนะครับคุณพ่อคุณแม่ ไปตามทงตามท่าอย่าไปหาจุดหาเผาเด้อคุณพ่อคุณแม่เพื่อเฮาเอาบ่ท่านดับบ่ท่านนะครับจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับ อาจารย์ใดกะฝากคุณพ่อคุณแม่ นะครับให้ความสำคัญในจุดนี้ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ